สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะ ช่องของคนรักวัวคนเลี้ยงวัวนะคะ ก็วันนี้พาทุกท่านมาพบกับฟาร์มวัวชื่อฟาร์มจินดานะคะ เดี๋ยวจะพามาพบกับท่านเจ้าของวัวนะคะว่ามีหลักการในการเลี้ยงยังไงเลี้ยงวัวพันธุ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์วัวยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมอ่าวิเชียรจินดาภิรมย์นะครับ หรือแถวนี้เรียกหมอโจนะครับ
หมอโจนะคะ
ครับผม
ค่ะอ่าเดี๋ยวพูดภาษาพื้นบ้านก็ได้นะพี่เนาะ
ครับผมได้อยู่ครับ
จ้า อ่าได้อยู่เนาะค่ะก็เดี๋ยวสิถามพี่พี่โจมาแนวคิดในการเลี้ยงงัวค่ะว่ามีแนวคิดจังใดล่ะกะหลักการพัฒนาสายพันธุ์แล้วที่มาที่ไปของหมอโจมาจังใดค่ะ
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ ก็เห็นงานอยู่นะครับกรุงเทพแหละครับ แล้วก็ช่วงโควิดนี่นะครับ
ค่ะ จ้า
ก็ได้ลงมาอยู่อยู่บ้านครับก็เห็นยายเราเลี้ยงเลี้ยงงัวก็เลย เกิดความหักหักงัวคือกัน ก็เลยเริ่มพัฒนาเริ่มซื้อมาเลี้ยงนะครับ
อืมค่ะ
จากก็เริ่มซื้อมาก็ศึกษาก่อนศึกษางัวอีบมักในในรูปแบบของงัวบราห์มันก่อนขั้นแรกเลยครับ
จ้า
ก็เลยปึ๊กก็เลยลองตัวเลขที่ซื้อมากับตัวตัวนี้แหละครับซื้อซื้อที่นอนด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ ครับซื้อมาจาก เอส เอ็ม เอส เอ็ม Farm ครับ
อ๋อเนี่ยค่ะตัวตัวนี้นะคะแม่แม่แรกเลยนะคะมาจากเอส
ครับตัว ครับที่ที่
เอ็ม
ที่ฮัทที่เริ่มเรียกเลยครับ
Farm อ๋อค่ะที่แม่แม่แรกเลยที่เริ่มเลี้ยงก็คือซื้อแม่พันธุ์มา
ครับซื้อแม่นี้เลยครับ ตัวแรกเลยที่ฮัทเลี้ยง
จ้า อ๋อค่ะเป็นเป็น เอฟ ไหนเลยคะตัวนี้
อ่า เอฟ สอง ครับ
เอฟ สองอ่าเริ่มจาก เอฟ สองเนาะค่ะ
ครับเริ่มใน เอฟ สอง
ค่ะที่นี่พัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อย
ครับพัฒนามาเรื่อยๆทีนี้ก็ อืมก็เรียกไปเรียกมากก็เห็นเขตบ้านเฮานี่เห็นมีงัวชาโลเล่หลายจังซี่นะครับ
ๆจ้าจ้า
ก็เลยคิดมักชาโลเล่อีกก็เลยไปเอาชาโลเล่มาเลี้ยงอีกครับ
อ๋อมีชาโลเล่อีก
ครับ อันนี้พวกพื้นบ้านนะครับพื้นเมืองเฮาของของยายครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คือนี่นะคะท่านผู้ชมคะคือกลุ่มวัวโซนเนี้ยจะเป็นวัวพื้นบ้านที่ยายเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนตัวที่ให้ท่านผู้ชมดูคือตัวที่นอนเมื่อกี้น่ะคือพี่พี่โจแกเป็นคนซื้อมานะคะ
ครับ
เริ่มต้นจาก เอฟ สอง อ๋อนี่ค่ะวัวชาโลเล่นะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้
แล้วก็ชาโลเล่ ช่วงนี้เนื้อหนังอาจจะย่อนบ่ค่อยอ้วนนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่านาแรงเนาะค่ะแมนค่ะ
เพราะว่าแรงแห้ง ครับ
ไปพอมงได้ก็แต่แรงมืด
ครับ
โอ้ชาโลเล่ชาโลเล่เลยนะคะนี่ค่ะแล้วแล้วที่นี่เรื่องการผสมพันธุ์การผสมเทียมจริงๆนะคะ
ครับ
อ่าพี่โจ มีวิธีการบริหารจัดการจังไดหรือว่าจ้างหมอมาหรือว่าจังได
อ่าตอนนี้ก็ผสมเองแหละครับ
ตอนนี้ผสมเอง
ครับ ครับตอนนี้ผสมเองเบิดเลยครับ
อ๋อไปไปอ่าพี่โจเป็นหมอโดยตรงบ่หรือว่าจังได
พอครับผมอบรมมันกับหลักสูตรอบรมผสมเทียมระยะสั้นนะครับ
อ๋อค่ะเพราะว่ามีงัวเป็นของเจ้าของหลายปานนี้เนาะจ้างเพิ่นก็บ่คุ้มเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
หลายแล้วที่นี่เรื่องของน้ำเชื้อสต็อกเองหรือว่าจังไดค่ะ
ครับอ่าน้ำเชื่อเองก็สต็อกเองครับเก็บเองครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีผสมให้ของเจ้าของแล้วก็ของพี่น้องอยู่แถวแถวนี้นะครับของญาติพี่น้องกันครับ
อ๋อก็เป็น เรียกได้ว่าได้ทั้งเจ้าของแล้วก็ได้ดูแลพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะ
ครับผมครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนำเนาะค่ะแล้วที่นี่ถามพี่โจ้ก่อนว่าหลักการพัฒนาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นอยากพัฒนาสายพันธุ์ทั้งสายพันธุ์บราห์มันทั้งสายพันธุ์ชาโลเล่เนาะค่ะว่าบางคนเพิ่นก็ถามว่าแม่จังไดใส่พ่อพันธุ์แบบใดจังซี่เนาะค่ะเอาแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อื มอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองว่าเรามักแบบใดนะครับอย่างอย่างแม่ตัวนี้เขาสมมุติว่าแม่เราสูงจั่งซี้นะครับแม่เราสูงเนื้อบ่ค่อยมีเราก็ต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่ว่าเขากล้ามเนื้อหลายนะครับ
ค่ะ จ้า
ครับ
อ่าหลักการหลักการง่ายๆก็คือเบิ่งว่าแม่เบิ่งแม่เฮาก่อน
ครับ ครับเอาเบิ่ง
ถ้าแม่เฮาโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่แล้วใส่ตัวใดก็ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าแม่เฮาโครงสร้างบ่ค่อยดีบ่ค่อยหนาเฮาก็เลือกพ่อพันธุ์ที่โครงสร้างหนา
ครับ
จ้าอ่าอันนี้สำหรับผู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากรู้
เพื่อ ครับเพื่อ เพื่อที่จะเราต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่มาปรับปรุงแม่พันธุ์เราให้มันดีขึ้นกว่าเก่านะครับ
แม่นค่ะเพื่อให้เป็นเอฟหนึ่งหรือเอฟสองเอฟสามไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับหาจุดด้อยของของของแม่พันธุ์เฮาแล้วก็เอาไอ้พ่อพันธุ์นั่นแหละมาแก้จุดด้อยของเขานะครับ
โอ้ ของแม่เฮา อืมค่ะอ่าเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะก็คือหลักการง่ายๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาทางช่องนะคะว่าจะเลือกพ่อพันธุ์ยังไงให้ให้เข้ากับแม่พันธุ์เราแล้วลูกออกมาจะสวยเราต้องเลือกที่เราต้องตัวแปรแรกเลยก็คือแม่พันธุ์ของเรานะคะแม่พันธุ์ของเราถ้าแม่พันธุ์ของเรามีจุดด้อยตรงไหนเราก็เลือกพ่อพันธุ์ที่เป็นที่เป็นตัวที่จะมาข่มจุดด้อยของแม่พันธุ์เรา
ครับ ครับผมให้พัฒนาขึ้นด้วย
นะคะ อ่าแล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเป็นคอกอ่าแล้วถามพี่โจนิดนึงค่ะ
ครับ
การเลี้ยงเลี้ยงแบบขังแบบนี้ตลอดหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่ครับมีอย่างหน้านี้ก็คือปล่อยปล่อยลงนานะครับ
ค่ะปล่อยลงแปลงนาบริเวณด้านนู้นใช่ไหมคะ
ครับลงลงแปลงนาครับครับผม
อ๋อค่ะก็คือ
เราจะเราจะ
แบ่งให้กินเป็นเวลา
ครับผมคือช่วงแรกก็คือประมาณช่วงเช้าก็ประมาณสี่โมงเช้าก็เข้าข้อคืนครับปล่อยช่วงเช้าแล้วก็ประมาณสี่โมงเช้าเข้ามาพักร้อน
อ๋อจ้ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ประมาณอีกรอบหนึ่งประมาณบ่ายสองครับบ่ายสองก็ออกไปเดินแปลงอีก
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้ามาก็ค่ำครับสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับก็เข้ามาคืนครับ
อืม ค่ะ แล้วแล้วมีอาหารเสริมนอกจากกินหญ้ากินฟางไหมคะ
อ่ามีครับช่วงนี้หน้าแล้งก็มีอาหารอาหารข้นช่วยครับ
มีอาหารข้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะก็เพื่อ อ่าไม่ให้วัวโทรมเนาะเพราะว่าหน้าแล้งนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าหน้าฝนก็ไม่ได้ให้เสริมใช่ไหมคะ
ครับหญ้าอย่างเดียวเลยครับหญ้า
หญ้าอย่างเดียวค่ะ หน้าฝนเนี่ยก็คือไปที่ไหนก็มีแต่หญ้านะคะ แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนะคะ ก็ต้องเสริมนิดนึง ถ้าวัวเยอะอย่างนี้หญ้าไม่พอก็ถ้าคอกไหนที่มี เรียกว่ามีเงินทุนนะคะ พอที่จะเสริมให้วัวได้ก็ก็แล้วแต่ความความสะดวกของแต่ละคอกนะคะ บางคอกไม่มีทุนวัวเยอะอย่างเงี้ยก็ใช้ฟางเป็นหลักอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เรื่องของการดูแลเรื่องของการฉีดยาการให้ยาบำรุงการถ่ายพยาธิอย่างเงี้ย อ่าอยากให้พี่โจแนะนำของคนมือใหม่หน่อยบางทีเขายังไม่รู้ว่าบางบางทีเลี้ยงไปอย่างเดียวไม่เคยถ่ายพยาธิเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่คอกก็คือ ก่อนที่เราจะผสมนะครับคือหลังออกลูก
ค่ะ
เราก็ต้องมีการทำบำรุงพยาธิเพื่อที่จะทำท้องต่อไปอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
เพื่อที่สุขภาพวัวจะได้อ่าแข็งแรงแล้วก็กลับมาเป็นสัตว์เร็วนะครับ
อืมค่ะ
มีทั้งชนิดฉีดแล้วก็ แบบจอกปากแล้วก็แบบเม็ดนะครับแล้วแต่เราเกษตรกรสะดวกครับหรือไม่ก็ครับใช่
อ๋อค่ะ แบบลาดหลังลาดหลังด้วยใช่ไหมคะค่ะก็แล้วแต่ว่า เรามีงบประมาณซื้อยาตัวไหนแบบไหนแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพวัวเราวัวกลับมาเป็นสัตว์เร็วแม่พันธุ์เราก็สมบูรณ์
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่าด้วยนะคะ
ดูดูอย่างโปรแกรมที่วางไว้เนี่ยตอนเนี้ยแม่น่าจะแม่ตัวเนี้ย
ค่ะ
อุ้มน่าจะอุ้มท้องประมาณสองเดือนเกือบสามเดือนครับตัวเนี้ยทั้งหมดเลยครับเนี่ยชาโลเล่เนี่ย
อ๋อค่ะอ๋อชาโลเล่นี่คือท้องหมดเลย
ครับท้องหมดเลยครับ
โอ้โห
ก็ดูลูกยังเล็กๆอยู่แต่ว่า
ลูกยังเป็นเบบีอยู่เลยนะคะนี่ยังเด็กๆอยู่
ครับท้องท้องตัวท้องหมดเลยครับเนี่ยเป็นแม่อุ้มท้องหมดเลย
โอ้ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็คือการที่เราดูแลวัวหลังคลอด หลังจากที่คลอดเสร็จไม่ว่าจะเป็นการถ่ายพยาธิให้กับวัว เป็นการแล้วก็ยาบำรุงให้กับวัวเนี่ย มันจะทำให้เขาเรียกว่าทุกคนเลี้ยงวัวเพื่อหวังผลประโยชน์จากวัวทั้งนั้น ก็คือเป็นการจำหน่ายการขายออกไปอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ย ทำยังไงเราถึงจะให้ได้ให้วัวเนี่ยมีลูกปีต่อปีใช่ไหมคะปีละตัวอ่ะ
ใช่ครับใช่ปีละตัว
ถ้าอยากได้ลูกปีละตัวท่านผู้ชมก็ต้อง ดูแลวัวโดยเริ่มจากเวลาเขาคลอด ดูแลหลังคลอด
ครับ
บางตัวยังไม่ถึงเดือนเป็นสัตว์
ครับ
บางตัวเดือนหนึ่งสองเดือนก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะก็คือเป็นความรู้แล้วก็หลักที่พี่โจได้เลี้ยงวัวจากคนที่ทำงานประจำใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
ทำงานประจำแล้วก็กลับมาบ้านแล้วเห็นแม่ยายใช่ไหมคะเห็นแม่ยายเลี้ยงวัวแล้วก็
ใช่ครับ
เกิดความคิดในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์วัวอย่างเลี้ยงวัวแบบชาวบ้านเราเลี้ยง เลี้ยงก็เลี้ยงเช้ากลับเย็นกลับอ่าเช้าไปเย็นกลับอย่างเงี้ย
ครับ
วัวก็ยังอยู่สายพันธุ์ยังคงเท่าเดิม ไม่มีการพัฒนาสายพันธุ์ก็คือเป็นวัวผสมในคอกนะคะ
ครับ
แล้วพี่เขามีความชื่นชอบจนไปศึกษาหลักสูตรระยะสั้น แล้วตอนนี้ก็คือได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอโจนะคะ หมอโจประจำหมู่บ้านเลย อ่าเดี๋ยวให้พี่พี่โจฝากพิกัดของฟาร์มจินดาฟาร์มนะคะ ว่าอยู่พื้นที่หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพิกัดของจินดาฟาร์มนะอยู่บ้าน บ้านบัวโคกหมู่แปดนะครับ
ค่ะ ตำบล
ตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ อยู่จังหวัดสุรินทร์เรานี่นะคะท่านผู้ชมก็สามารถแวะเวียนมาได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยู่บริเวณละแวกใกล้ๆนี้ก็เรียกใช้บริการหมอโจได้นะคะ ก็ทางคอกของวัวบ้านๆก็ได้มีโอกาสใช้บริการนะคะ พี่บริการดีมาก มีทั้งเครื่องอัลตราซาวด์ดูการตกไข่ของวัวด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะพาท่านผู้ชมดูนะคะ ความ ความที่ จาก ผันตัวจาก มนุษย์เงินเดือนนะคะ มาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว แล้วก็เป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัวนะคะ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมาสู่ฟาร์มจินดาฟาร์มนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นฟาร์มใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เป็นฟาร์ม ระดับครัวเรือนนะคะ แต่ว่าในส่วนของ ฟาร์มเล็กๆ แต่มีการพัฒนาสายพันธุ์ของวัว แล้วก็ดูแลวัว ดูความสะอาดสะอ้านของโรงเรือนนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ จะมีมุ้งกางให้วัว เพื่ออะไรเพื่อป้องกันแมลงรบกวนนะคะ แมลงรบกวนต่างๆ เหล่านี้ก็จะส่งผลต่อสุขภาพวัวเหมือนกันนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับวิธีการแล้วก็ หลักการในการเลี้ยงวัวการดูแลวัวนะคะ
ติดติดหอพัดลม
อ๋อนี่นะคะ โอ้มีพัดลมพร้อมเนี่ยค่ะ ไฮเทคมากนะคะ แล้วก็มีไฟ
เพราะเพราะว่าชาโลเล่เขาห่อนครับเขาเขาเหลือสูงเขาห่อน
อ่านะคะ ชาโลเล่อ่าเหล่านี้ก็คือเลือดสูงทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งชาโลเล่ก็เรียกได้ว่าเป็นวัวเมืองหนาวเนาะ
ครับ
ค่ะคราวนี้มาอยู่เมืองร้อนเราก็ต้องดูแลเขานิดนึง โดยเฉพาะ เมื่อกี้ฝนก่อนหน้านี้ฝนยังไม่ลงอากาศร้อน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศานี่แบบหืม กระจุยเลยนะคะ แต่ละตัวเนี้ยต้องให้ความเย็นกับเขา นะคะโอ้โหดูนะคะท่านผู้ชมมีแต่ตัวสวยๆ นี่โอ้ เนี่ยนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านที่ ต้องการ ศึกษาหรือว่า หลักการในการเลี้ยงวัวในแต่ละข้อก็แตกต่างกันออกไป แต่ที่ เหมือนกันคือความรักในอาชีพการเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็การดูแลเอาใจใส่วัวนะคะ แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีขึ้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สู่ การสร้างรายได้การสร้างอาชีพต่อไปนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมสำหรับ ฟาร์มจินดาฟาร์มนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านบัวโคกหมู่แปดตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ